ก็ตอนนี้ที่นายกลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว มีอะไรในตอนนี้ที่นายต้องทำในชีวิตประจำวันปกติเปลี่ยนไปบ้างหรือไม่ล่ะ
ก็ยังไม่ค่อยมีนะ ก็ไอเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดกับฉันเมื่อเช้านี้เองอะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆอย่างเกิดขึ้นตามมาเองสินะ
แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกมั้ง มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับนั่นนะมันก็แค่ฉันเปลี่ยนเพศจากชายเป็นหญิงเท่านั้นเองนี่ฉันก็ยังเป็นฉันอยู่เหมือนเดิมอะ ถึงรุ่นพี่จะโอเคกับมันก็จริงแต่คนรอบๆตัวรุ่นพี่เขาก็ต้องเออรุ่นพี่เออปวดทิ้งช่องว่า ในตอนนี้เราจะมาสังเกตชีวิตประจำวันของรุ่นพี่ในฐานะของผู้หญิงในโรงเรียนกันครับ รุ่นพี่กับการใช้ห้องน้ำเออแล้วรุ่นพี่เขาควรต้องใช้อันไหนเหรอครับเนี่ยอันไหนดีอะบอกหน่อยสิอาจารย์สกิมาระ
บอกว่าเขาควรใช้ห้องน้ำผู้หญิงเพราะร่างกายตอนนี้กลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว แต่อีกบางส่วนก็จะบอกว่าเขาควรใช้ห้องน้ำผู้ชาย เพราะจิตใจข้างในเขายังเป็นมารเป็นผู้ชายอยู่ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนหรอกให้ยาสุดะคุงที่สภาพกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว
แต่ถ้าฮะ
ให้เข้าห้องน้ำชายคงสร้างความลำบากใจให้เหล่าชายไม่น้อยเลยล่ะ
มันก็จริงนะครับถึงคนจะรู้อะไรเป็นอะไรแล้วก็จริงแต่การที่มีผู้หญิงมาใช้ห้องน้ำผู้ชายก็ต้องมีแตกตื่นกันบ้างล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวสิเขายืนฉี่ไม่ได้แล้วนี่นะถ้าเป็นอย่างนั้นเขาก็ต้องไม่ใช้ห้องน้ำของผู้หญิงแล้วสินะดูจากนิสัยแล้วคงไม่สร้างเรื่องวุ่นวายให้ปวดกระบาลเล่นหรอกนะฮะเฮ้ยจะเข้าไปในนั้นจริงๆหรอครับหาถ้าฉันใช้ของผู้หญิงก็จะต้องมีผู้หญิงบางคนที่ไม่ชอบใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะถึงสภาพฉันจะเป็นผู้หญิงไปแล้วก็จริงแต่ยังไงฉันก็ยังเป็นผู้ชายอยู่นะน่ะน่าเคารพนับถือสุดๆไปเลย
สรุปเรื่องอันนั้นเองหรอกเหรอ ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวหรอกนะ
ไอเราก็นึกว่าเขามีดีแค่ขี้เกียจอยู่อย่างเดียวไม่อยากรู้ว่าเขาเองก็มีมุมเท่ๆอะไรกับเขาด้วยเหมือนกันต้องเปลี่ยนมุมมองต่อรุ่นพี่ใหม่ซะแล้วสิเราเออการเข้าห้องน้ำผู้หญิงไปมันยุ่งยากอะน่ารำคาญมากกว่ากันเยอะเลยอะต้องโดนโวยวายทำนองทำร้ายความรู้สึกหรือโดนล่วงละเมิดอะไรทำนองนี้แง่เลย แต่นั่นก็แค่ตัดปัญหาที่น่ารำคาญที่สุดออกเท่านั้นเองนั่นแหละรุ่นพี่กับเพื่อนร่วมห้อง เอ้ยก่อนจะถึงขั้นต่อไปก็ของีบก่อนละกันนะ
กลับมาทำตัวเหมือนปกติแล้วสินะ
เออนี่มันเฮ้ยนี่ยาสุดะขอเล่นผมแกหน่อยดิเอ๊ะทำไมอ่ะ
ไม่เอานะก็หมาตอนนี้แกเป็นผู้หญิงมาแล้ว มาเล่น มาทำอะไรที่ผู้หญิงเขาทำกันเถอะนะ มา
ขอเขาไปอัพลงอินสตาแกรมได้ปะแต่ฉันอยากนอนอ่ะ
เฮ้ยดูดิผมยาวขนาดนี้เราจะจัดทรงไหนอะไรก็ตามใจชอบเลยนะเว้ยแก
เฮ้ยจ๋า ฉันเองก็อยากทำแต่ฉันผมสั้นเสียดายอ่ะพอเห็นผมคนยาว แล้วอยากจะทรงให้หนำใจเลย นะนี่
จะว่าไปทำไมจู่ๆผมแกถึงหยุดยาวเฉยเลยอะ
อืมเห็นเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องประเภทผมผมผมหยิกอะไรนี่แหละไม่เข้าใจเหมือนกันนะเอออืม เอ้ยอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจเลยอะ
เย้
เห็นว่าขัดขืนไปก็ปวดกรามเป่าเลยยอมยอมไปสินะอืมสรุปแล้วทุกคนในห้องก็โอเคกับการที่เขากลายเป็นผู้หญิงไปแล้วเหรอครับเนี่ย ใช่ ตอนแรกที่บอกก็แตกตื่นกันใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อะไรนะ
แต่คงเป็นเพราะปกติเขาก็ชอบงีบหลับหลังห้องเป็นโนบอดี้จนชินอยู่แล้วทุกคนก็เลยปรับตัวได้เร็วแล้วก็กลับมาทำตัวเหมือนปกติกันนะ
เออช่างแม่งเหอะฮะ เออนี่มันง่ายดีนะครับเนี่ย
ตอนนี้ยาสุดะคุงก็กำลังเผชิญกับอีเวนต์แต่งตัวแล้วสินะ ในตอนที่ทุกคนกำลังสอนถึงความชอบความสนุกของชีวิตผู้หญิงให้กับเขา มันก็เป็นอีกเสน่ห์ของสาวสลับเพศได้ดีเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอครับ
และเมื่อเขาเปิดใจยอมรับกับมันมากขึ้น เขาก็จะเริ่มแสดงความน่ารักออกมามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับครับ เอออืม
เสร็จแล้วผมเปลี่ยนละน่ารักผมยาวมาก อีกก็ต้องทำผมห่างมานี่ล่ะแล้วสุดๆเลย ตัดผมก็จะดีไปอีกแบบนะ <laughs> มามา ไม่เคยเห็นคนทำ twintail แล้วตลกแบบนี้มาก่อนเลยอะ <laughs> ได้แล้วจุกใหญ่มากอะ
เออ นั่นคือสีหน้าอมทุกข์ทรมานมากเลยฮะนั่นนะอยากอยากกลับเป็นผู้ชายแล้วอ่ะผู้หญิงนี่มันยุ่งยากชะมัดเลยอ่ะ อยากกลับมาก็ดีอยู่แล้วครับ แต่อยากกลับเพราะไอ้เรื่องแค่นี้เนี่ยนะครับ รุ่นพี่กับมื้อกลางวัน เออเหนื่อยยากจะตายชัก
นายนี่ดังเอาเรื่องเลยนะยาสุดะคุง
ฮะตอนเป็นผู้ชายยายพวกนั้นยังทำกับฉันเหมือนเป็นไม้ประดับห้องอยู่เลยแท้ๆบางทีชีวิตในร่างนี้อาจไม่สบายอย่างที่คิดกันได้ฮะใช่ใช่แล้วล่ะครับรุ่นพี่ไม่ใช่ผู้หญิงเขายังพูดกันอยู่เลย ไม่ใช่หรอกครับ ว่าชีวิตผู้หญิงน่ะมันลำบาก เพราะงั้นเรามาหาทางให้คุณกลับไปเป็นเหมือนเดิมกันเถอะครับอืมอืมอืม ฮะ แปลกจัง มีอะไรแปลกอย่างนั้นเหรอครับ คือฉันอิ่มแล้วอ่ะ ปกติฉันก็กินของฉันอยู่ประมาณนี้ฮะเธอ ขนมปังสองก้อน เออยิ่งหวานขับปั้น เออ รุ่นพี่รู้สึกไม่สบายอะไรหรือเปล่าเหรอครับ
ผลข้างเคียงจ้า ที่จริงแล้วก็แค่ท้องกับกระเพาะมันหดตัวลงเท่านั้นเองนั่นแหละ ผลข้างเคียงจากการสลับเพศและแสดงผลออกมาแล้วสินะ เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างอะฮะ
อืม ถ้าฉันกินได้ไม่เยอะเหมือนเท่าที่กินเป็นประจำแล้วล่ะก็ งั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องกินต้องเคี้ยวให้เยอะให้เมื่อยปากเมื่อยกรามอีกต่อไปแล้วสินะ คนคนนี้เขาเคยนึกเบื่อกับการใช้ชีวิตไปวันๆแบบนี้บ้างไหมเนี่ย อืม แต่จะให้ทิ้งแบบนี้เลยมันก็น่าเสียดายอะไหนอะป้าฮายาสกะเพิ่งกัดไปแค่คำเดียวเองนะ ฮะ ถ้าไม่เอาแล้วเอามาให้ผมก็ได้นะครับ
กินจุน่าดูเลยนะฮายาสกะคุง
ก็แหม <laughs> งานพาร์ทไทม์ที่ผมทำมันต้องใช้พลังงานเยอะนะครับ <laughs> แหมสุดยอดไปเลยนะมันอยู่มปลายก็ทำงานหนักขนาดนี้แล้วนะ ถ้าเป็นฉันน่ะนะ ไม่มีทางทำงานอะไรแบบนั้นแน่นอน ผมว่ารุ่นพี่คงไม่คิดอยากทำงานไปทั้งชีวิตนั่นแหละ ฮะอะไอ้นี่มัน ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ จะจูบทางอ้อมนะ ไม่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 เราอย่าเอาเรื่องแบบนั้นมาคิดมากกังวลใส่หัวเชียวนะ รุ่นพี่ถึงร่างกายจะกลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว แต่ข้างในเขายังมาทั้งแท่งอยู่เลยนะเฟ้ยแต่ประเด็นสำคัญในตอนนี้มันคือการที่รุ่นพี่มีร่างกายของผู้หญิง อืมเฮ้ย นี่แกกำลังคิดเรื่องจูบทางอ้อมมีสินะ ฉันเคยมีเสียงโทนต่ำๆนักเลงนักเลงแบบยาสุกิโมโตะฮิโรกิเลยนะเว้ย แถมสูงตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนมาด้วยแหละ อย่ามาตอกย้ำเรื่องพันนั้นด้วยเสียงสาวน้อยสิวะครับ
มามาบุรุษเริ่มโลเลหลงรักอีกบุรุษหนึ่งที่กลายเป็นสภาพเป็นหญิงสตรีไปแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นอีกเสน่ห์ของแนวสลับเพศเหมือนกันนะเนี่ย
รุ่นพี่สกิมุระก็ออกกับเขาด้วยเหรอครับเนี่ยกรุณาอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับพระเอกมังงะสลับเพศในหัวของคุณด้วยเถอะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็เท่ากับว่าฉันสามารถประหยัดเงินซื้อขนมปังหนึ่งก้อนไปได้เลยสินะ มองในภาพรวมนะประหยัดเงินไปตั้งสามพันเยนต่อเดือนเลยนะ เออกำไรเห็นเห็นกำไรเนาะเนาะเออ บางทีชีวิตประจำวันของรุ่นพี่อาจไม่มีอะไรเปลี่ยนไปอย่างที่เขาคิดก็ได้ฮะ คนนั้นน่ะเหรอ รุ่นพี่สนับที่กลายผู้หญิงไปแล้วน่ะ เออ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เออผมกลับมาแล้ว <laughs> ปล่อยทิ้งไว้สักสามเดือนน่ะ คงไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมะ ไม่ใช่หรอก โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งผมผมมันพังน่ะ ผมอัดในเครื่องไง ก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเลยน่ะ <laughs> แต่ก็จู่ๆก็ผมก็ตกใจเหมือนกันนะที่จู่ก็มีคนเพิ่มขึ้นมาหกสิบหกคนน่ะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ อ่าแต่ช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับ <laughs> ก็ใกล้หายแล้วล่ะ ผมตอนนี้ก็แค่จมูกคัดจมูกเฉยๆ แต่ผมก็จะพยายามทยอยลงคลิปเอานะครับ คลิปจบแล้วล่ะ บ๊ายบายครับมุ้ย
อะไรนะ